สวัสดีครับผมอยู่กับรถบ้านสวนสยามนะครับผมวันนี้นะครับผมใครที่กำลังมองหารถตู้แต่ง VIP เต็มลำไม่ว่าจะเป็นเบาะแสงสีเสียงนะครับผมต้องคันนี้เลยครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับผมเครื่อง สามพัน ดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับผมคันนี้ก็เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผมลำดับเดียวเลยนะฮะคันนี้ก็รถพร้อมใช้งานสุดๆนะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดที่เหลือเป็นไงเดี๋ยวก็พาชมกันครับผมไปกันเลย ต่อไปนะครับผมเริ่มที่ด้านหน้านะครับผมคันนี้ก็ไม่ใช่หน้าเดิมๆของเขานะครับผมคันนี้เสริมกันชนหล่อๆแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม คันนี้นะครับผมก็ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมป้ายทะเบียนได้เป็นฮอยเก้าหกแปดศูนย์กรุงเทพครับผมต่อมานะครับผมเป็นส่วนล้อนะครับผมคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานมาพร้อมยาง Bridgestone ปียี่สิบสามดอกยางก็เหลือๆใช้งานกันไปได้ยาวๆครับผม ต่อไปนะครับผมจะพาชมสีรอบตัวรถกันนะครับผมคันนี้ก็เป็นรถสีเดิมโรงงานเลยนะครับผมมีเก็บหน้ามาเล็กน้อยนะครับผมแต่ภาพสีสันทั้งคันตอนนี้คือสมบูรณ์สุดๆเลยครับผมพร้อมใช้งานมากๆครับ สีเต็มสีสวยทั้งคันนะครับผม ใครที่จะเอาไปวิ่งงานหรือใช้งานนะครับผมไม่ต้องเก็บอะไรแล้วนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวพาชมภายในกันครับไปส่วนโซนคนขับนะครับผมก็เป็นภายในสีดำนะครับผมตัดสีครีมเบาะหนังเป็นเบาะหนังสีครีมทุกตัวเลยนะครับผมสภาพไม่มีขาดไม่มีฉีกสักตัวนะครับผมสภาพคือพร้อมใช้เลยต่อไปก็จะทำการสตาร์ทรถให้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวปิดประตูสักครู่หนึ่งครับ สตาร์ทเลยครับผม สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับผมไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับผม อ่าก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผมสำหรับรถปีนี้นะครับพวงมาลัยก็พวงมาลัยเดิมนะครับผมสวยๆเลย คอนโซลหน้าสวยๆเลยมีแผ่นรองโทรศัพท์มาให้แล้วนะครับผม พอเปลี่ยนมาเปลี่ยนเปลี่ยนจอแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นจอ Android นะครับผมแอร์ก็เป็นแอร์มือหมุนเกียร์กระปุกนะครับผมก็หัวเกียร์ก็สวยๆแบบนี้เลย เบาะตัวกลางนะครับผมเปิดออกมาก็สวยๆเช่นเดียวกันครับผม ต่อไปก็เป็นไฮไลท์ของเราแล้วนะครับผมเป็นภายในของรถคันนี้นะครับผม อ่าประตูเป็นประตูไฟฟ้าด้วยนะครับผม มาเริ่มที่ตรงไหนดี อ่าตรงคอนโซลกลางนะครับผมก็สวยๆแบบนี้เลยครับผมสภาพก็คือพร้อมใช้เพดานนะครับผมก็จะได้ไฟแบบนี้เลยครับผม เอาไปอย่างที่บอกครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะผมเครื่องทรงเครื่องเสียงจัดเต็มนะครับผมดูที่เบาะแถวแรกก่อนนะครับผมต่อไปเดี๋ยวพาชมเบาะแถวสองและแถวสามกันครับผม เบาะแถวสองนะครับผม ต่อไปเบาะแถวสามนะครับผม เป็นยังไงครับผมบอกแล้วว่ารถคันนี้ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผมต่อมานะเป็นส่วนด้านหน้านะครับผมก็สภาพสวยๆเลยนะครับผมสภาพพร้อมใช้เลยใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นส่วนของฝาท้ายนะครับผมเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สับในฝาท้ายนะครับผมเดิมรถไม่เคยขยับนะครับผม ในส่วนเครื่องยนต์นะครับผมตอนนี้เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับผมรับในเดิมหมดนะครับผมเครื่องยนต์ก็ ไม่ดังไม่ฟันแล้วก็ไม่เยอะนะครับผมฟังเสียงดูได้ ต่อมานะเป็นส่วนด้านหน้านะครับผมก็สภาพสวยๆเลยนะครับผมสภาพพร้อมใช้เลยใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผม